อ่าครับวันนี้เราจะเที่ยวสปปลาวครับ บ้านเขาก็น่าเที่ยวอยู่ครับ ลานวงเวียน ครับ ครับมามาชมตึกบ้านเขาครับ สวยงาม ไปครับ เข้าตัวจังหวัดแล้ว อ่าครับจะชมสองข้างทางไปก่อนครับตอนนี้ ไปครับ มาสปปลาวแปลกใจหม้องเดียวครับบ่มีไฟแดง หาไฟแดงบ่เห็นจักอันเลย <laughs> ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลย ไปไป มีทุกอย่างเหมือนไทยแลนด์เลยครับ สวนสาธารณะ นะครับอันนี้อ่าครับเราถึงจุดหมายแล้วครับเราจะมาเลาะตลาด เป็นงานประเพณีของเขาครับ แต่บ่รู้ว่าเป็นงานหยัง แต่ อ่าครับ ในสุดเราก็มาถึงจุดหมาย เราจะพาชม ชมอิหยังคือคือตลาดบ่หรือตลาดหรือหยังคือตลาดหรือหยัง
มันเป็นอีหยังก็โรงหนังเก่าค่ะ
อ๋อ เป็นโรงหนังเก่าครับ ไปครับจะชมบรรยากาศ เก็บบรรยากาศสวยๆมาครับฝาก
เดี๋ยวเขาอีถานางหาหมอกัน
โกดักโกดักนี่คือ ถ่ายรูปมั้งนี่เนาะร้านถ่ายรูป
เอาทางข้างในโรงหนังก่อนนะ เอาตอนนี้มันเขาเข้า
อ่าครับบรรยากาศโรงหนังเขาคึกคืนขนาดเลยครับ โอ้ย้อนยุคดีครับย้อนยุคดีสวยงามครับน่ามาเที่ยว บรรยากาศครับ นี่นี่เป็นโรงอาจจะเป็นโรงหนังครับ อ่าสมบูรณ์ โรงหนังตาบ้อครับ นะครับมีตลาดท่องเที่ยวเดี๋ยวเราจะไปต่อครับ ไปครับเราจะเดินเลาะตลาด ลาวเจริญ ชมของฝากของขายครับ สวยงามครับ ไปครับ เดี๋ยวหาเอาภาพบรรยากาศสวยๆฝากพ่อแม่พี่น้องกันครับ ก็มีเสื้อผ้ารองเท้า เปิดบูธขายของครับ ซื้อฝากครับ ไปตรงนี้ บูธ บูธขาย ไปครับ ข้างในก็จะมีที่นั่งกินครับ โอ้บรรยากาศชิลแห้ง ไปครับ จะมีหยังแปลกตาให้ชมบ่กันเบิ่งดูกันครับ ชิลจะมีนั่งนั่งกินเหล้าชิลครับ ชมอะไรครับ โอ้ คนหลายครับ ไปครับ เราจะดูของกินว่ามีอะไรบ้าง มีปลาหมึกคือกันครับ ไปครับ อาจจะมาหาเลาะของกินแปลกๆครับ เมนูปลาชม นี่คือติ่มซำครับ น่าจะเป็นติ่มซำครับ ได้ นี่เป็นยำครับ นี่ ครับ โอ้ เป็นกำแพง เป็นกำแพงที่สวยครับ มีโอกาสมาต้องมาให้ถึงนะครับเด้อ ตลาดลาวเจริญ แขวงสะหวันนะเขตครับ ขามาต้องมาครับ มีชิม มีชิลๆนั่งกินชิลๆสวยครับ สวย บรรยากาศว้าว โดดเด่นครับ โดดเด่น โดดเด่นด้วยหินก้อนครับ ทำให้สวย สวยงามครับ นี่ก็เป็นลานนั่งชิลๆครับ ชอบ อันนี้เป็นหยัง แล้วเราจะเลาะถนนคนเดินครับ ว่ามีหยังแหน่ ครับ ชมบรรยากาศ ข้างในครับ
ไปเดินกลับไปข้างในไปไปซื้อ ข้างในเหมือนเดิม
ครับสวยๆครับ เบิ่งครับเด้อมีแต่สาวลาวเด้อ สาวลาวหลายครับ สวยงามครับสวยงาม โอเคครับเราจะไปหากับแกล้มครับบัดนี้ หากับแกล้ม จะมีหยังเป็นกับแกล้มบ่ ไปครับ คนหลายครับ ชิม
คงจะไม่สบาย ฉันก็เพียงแค่เป็น ฉันไม่จะมาถูกฉันไม่
เอาไว้ที่หลังดีกว่า
ก่อนจะจาก
อ่าครับผมพี่น้องเบิ่งครับ ครั้งแรกใส่เงินเก็บครับ หนึ่งแสนครับหนึ่งแสนจะซื้อหยังได้แน่ครับ เราจะ ชมไปด้วยกันครับ
นอกจากฉันมันเป็นคนโง่งมงายเป็นตัวอะไร
ยังมีเกิด
อ่าครับเขาจะปิดคลิปนี้ในการเฉลิมฉลองของพลสว่างครับ โอเคครับ เย้